บุกสวนทุเรียนล็อตแรกมาแล้วจากสวนตรง ขายให้เพื่อนพี่น้องเพื่อนๆ FC ราคานี้เอาไหม แต่ถ้าเอาไปรับชมกันเลยครับ สวนทุเรียนจันทบุรี 4 เมตร 5 เมตร ตอนนี้กำลังออกดอก เคยเห็นดอกทุเรียนไหมครับท่านผู้ชม อ่ะผมก็เพิ่งเห็นดอกทุเรียนนะเป็นแบบนี้นะ ดอกทุเรียนนะ ผล นี่ครับ ยังลูกเล็กๆอยู่ ลูกทุเรียนยังเป็นออกดอกลูกเล็กอยู่ โอ้ยตัวนี้ต้นดกนะเนี่ยดอกเพียบเลยอะแต่ข้างบน อ๋อ
ส่งอ่ะ นี่คือราคามาตรฐานเลยนะทั่วไป
ทุเรียนจาก กรอบนอกนุ่มใน
พี่ต้องไปกรีดกลางเอง
พรุ่งนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่พรุ่งไปถึงบ้านแล้วไม่สุกไม่เอานะ
สุกเนี่ยดูเสียงฟังเสียงถ้าดิบมันจะ
ลองดู
เป๊กๆไง
โอ้นี่เท่าไหร่เนี่ย
669 828
828อ่ะจับดูดิ เป็นไง แข็ง แข็งเหรอ แข็ง แข็ง
กดลงไปไม่ลึกจ้ะ
นี่แต่กลับบ้านอย่างเดียว120เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ลูกใหญ่
โอ้โห 120เหมือนกัน OFFAPP TaronTour สวัสดีครับ วันนี้มาเจาะทุเรียนจันทบุรีครับผม นี่คือสวนทุเรียนนะครับท่านผู้ชม เพื่อนๆ FC แม่พี่น้องครับ สวนทุเรียนจันทบุรีก็ขึ้นชื่อค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในส่วนของโซนภาคตะวันออก อันนี้คือสวนทุเรียนนะครับ มีสวนที่ เก่าแก่สวนใหม่ที่ปลูกขึ้นมาใหม่ก็มีเยอะ พาชมบรรยากาศสวนทุเรียนแบบเต็มๆนะครับ เยอะมาก เป็นแหล่งเศรษฐกิจของประเทศไทย ทุเรียนล็อตแรกออกมาแล้ว เดี๋ยวไปรับชมกันพร้อมๆกันครับว่า จะเป็นยังไง นี่ต้นทุเรียนผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ต้นทุเรียนนี้กำลังออกดอก ดินใส่ปุ๋ยเขาเลี้ยงอย่างดีมีน้ำสปริงเกอร์เลยนะ เนี่ยดูดอกเต็มเลยอ่ะ กำลังออกดอกเล็กๆอ่ะ นี่ครับ ต้นขนาด 1 2 3 เมตร 2ต้นนี้ 3 เมตร 5 เมตร 4 เมตร 5 เมตร ตอนนี้กำลังออกดอก เคยเห็นดอกทุเรียนไหมครับท่านผู้ชม อ่ะผมก็เพิ่งเห็นดอกทุเรียนนะเป็นแบบนี้นะ ดอกทุเรียนนะ เอาแล้วจะเป็นผล นี่กำลังออกดอกก่อน ดอกทุเรียนแล้วก็จะเป็นผล ดอกหล่นก็จะมีจ่อผลเล็กๆมา ลูกน้อยๆออกมา นี่ครับ ลักษณะแบบนี้ ต้นทุเรียนครับผม ตัวผลกำลังออกผลอยู่นะเนี่ย ต้นทุเรียน แต่ที่พ่อค้าไปขายในสวนไร่เขาเลยนะ ครับ อันนี้เป็นเพิ่งออกดอกออกผล นี่ครับ ยังลูกเล็กๆอยู่ ลูกทุเรียนยังเป็นออกดอกลูกเล็กอยู่ โอ้ยตัวนี้ต้นดกนะเนี่ยดอกเพียบเลยอะอย่างข้างบนนะครับ ต้นทุเรียนครับโอ้ตัวนี้ก็ต้นทุเรียนเขาปลูก เป็นเลยนะในบ้านเนี่ยนะ ต้นทุเรียน เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันโอ้ กินเป็นอย่างเดียวเพิ่งเห็นต้นโตขนาดนี้นะ ต้นทุเรียนครับ ลองดูอีกต้นดิโอ้เขาปลูกเป็นในนี่เลยนะพูนดินขึ้นเลยนะลักษณะก็มีน้ำสปริงเกอร์ให้ข้างล่าง แต่ลูกนี้กำลังจะออกลูก กำลังออกลูกออกผลนะ ลูกเล็กๆอ่ะ ต้นลำต้นมันก็แกนเป็นนี้นะเขาตัดเป็นไม้พุ่มเลยนะ เนี่ยสวนทุเรียนทั้งหมดเลยเนี่ย ยิงยาวเลยอันนี้ติดเขาคิชกูฏ นะฮะติดเขาคิชกูฏ
10พวกเนี้ย700กว่า แล้วถ้าซื้อเงี้ย ได้เนื้อเยอะกว่ามาก นี่ได้3 ภูเอง อันนี้ได้เนื้อเยอะกว่า
ลองอันนี้ลองนี่
แต่มันยังกินไม่ได้นะ
เหรอ
มันยังกินไม่ได้
ต้องกินพรุ่งนี้
พรุ่งนี้สิ
พรุ่งนี้ได้เนี่ยลวก
โอ้แล้วจะไปปอกยังไงอ่ะ
เหรอปอกให้ด้วยไหมเนี่ย
กรีดได้ไหม
แทงค้างให้ได้อะพี่ไปกรีดกลางเองได้
เหรอ
ใช่
โอเค
120ราคาปลีก ถ้าราคาส่งเท่าไหร่
120ราคาส่งก็เป็น100เบอร์เนี้ยนะ
เหรอ 100
ใช่ ใช่
ขายปลีกให้ 100
100 110
อ๋อ
ส่งอ่ะ นี่คือราคามาตรฐานเลยนะทั่วไป 100 110
ทุเรียนจันทร์ ดูพรุ่งนี้เอ้ย ดูกินเลยก็ได้ไปกินเลยก็ได้
กินเลยมันไม่มีอ่ะพี่
เหรอไม่มีเหรอ มีไหม
ไม่มีครับ
กรอบนอกนุ่มใน
กินพรุ่งนี้ได้ไหมครับ เนี่ยกินพรุ่งนี้ได้
ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้เหรอ
พี่ได้ปะ
อันนี้ก็ยังไม่สุก
เนี่ยสุกดู ลูกเนี่ยพอได้
วันนี้ได้ไหม
ได้อยู่มั้ง
ไอ้แข็งป๊อกเลยนะ
ลองเจาะดูก่อน อันนี้180นะพี่
ฮะ
โล180
180
ดูไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวมาดู
กินเมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยวมาดู
ตรงนี้ป้าได้อยู่
สุกพร้อมทานเหรอ กรอบนอกนุ่มในนี่ไงกรอบนอกนุ่มใน
หมดเหมือนกัน
หมดเหมือนกัน อันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ได้กินพรุ่งนี้อะพี่
กินมะรืน
อ๋อ วันนี้ไม่มี อันนี้
ลองดูมีอาจจะมี
เหรอ กินวันนี้มีไหมครับ
มีครับรอสักครู่ครับ
ครับรอสักครู่ โอ้ทุเรียนขายเยอะ
กินไม่นิ่มครับ
120โอ้120ทุเรียนครับ ทุเรียนจันทร์ ทุเรียนจันทบุรี
120เหลือ3ลูก
120เหลือ3ลูก กินวันนี้มีไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่
หมดแล้วจ้า
โอ้ยน่าเสียดายเลย
มีแต่เช้าได้
อ๋อโอเคเช้าไง
เช้านี้ได้
เช้าเหรอ น่าเสียดายนะ อันนี้เพิ่งเก็บมาจากต้นเลยใช่ไหมครับ
ครับเพิ่งตัดมาเมื่อวาน
เหรอฮะ
ครับ ไม่ได้ทำน้ำยาครับพี่
อ่าฮะ120
หมดเลยครับมีแต่เช้า
ถามร้านนู้นยังพี่ เหรอ มีแต่กินเล่น
ได้เลยไม่มีจ้ามีแต่กลับบ้านครับ
ๆมีแต่กลับบ้านอย่างเดียว
ครับผม
120เหมือนกันใช่ไหมครับ
120เหมือนกันครับลูกใหญ่
ลูกใหญ่
โอ้120เหมือนกัน
ตรงนั้นไม่ใช่120ครับนั่น180
ฮะ 180อ๋อกลับบ้านอย่างเดียว วันนี้ไม่มี
วันนี้ไม่มีแล้วหมดตั้งแต่เช้าแล้วครับพี่
เหรอฮะแล้วขายส่งเท่าไหร่ฮะ
ขายส่งเบอร์ไหนอะฮะ
เบอร์พวกนี้
ก็อยู่ประมาณ105 บาทครับ
105 บาท ถ้าขายปลีก120แล้วแต่เกรดใช่ไหม
แล้วแต่เกรด
อ๋อ
มันแล้วคนละทรงครับอันนี้เขาเรียกตกไซส์พี่
อ๋อครับผม
ตกไซส์ก็145ครับ
อ๋อตกไซส์ โอเค
เบอร์กล่องก็360
อ๋อครับ ทุเรียนจันทบุรี อันนี้สวนของผู้ขายเองเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ผู้ขายเองครับคนเพื่อนเขาตัดมา
อ๋อ ครับ อ๋อครับครับขอบคุณครับผม ไม่มีกินเลยไม่เลยพรุ่งนี้ ทุเรียน120ถูกมากๆนะถ้าไปซื้อต่อนี่มันหนักเหมือนกันนะ รู้ยัง เหรอ แล้วก็ กรอบนอกนุ่มใน
กินนิ่มกินแข็ง
ฮะ นิ่มหน่อย
ทานเดี๋ยวนี้เลยปะ
ได้ นะ
จะกินเดี๋ยวนี้หรือจะไปบ้าน
เอานี้แหละแต่ทำนั่นในผมเลย ทำแบบเหมือนตัวนั้นน่ะ
ดีได้ไหม
ตรงนี้เหรอพี่เขาขอดูก่อน เราไม่รู้ตัวนี้ไม่ได้นั่นไง
ฝั่งนี้ของใครเนี่ยเนื้อดีเนื้อดีก็ดู
ไม่ให้แข็งป๊อกเหรอ แข็งป๊อกไม่เอา อ่ะจับดูดิ ยังไง แข็ง แข็งเหรอ แข็ง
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 กดลงไปไม่ลึกอ่ะ
อันนี้ถ้าแกะออกมาจะเป็นเนื้อ
อันนี้ของใครเอ่ย
ของคนเนี้ย
เหรอ
ขอบคุณค่ะเนื้อ
เนื้อไก่ฉีก
ไหนผม
สวยมาก
แสดงว่ากินนิ่มเลยใช่ไหม
ใจฉีก
ครับ
โอ้ย นิ่มเลย
แสดงว่ากินนิ่มเลย
นิ่มนิ่มนิ่มใช่ใช่ เออไม่ครับเออบอกพ่อค้าไม่เป็นต้องนิ่มเลยเออ
นี่เหรอตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ นิ่มไหม
ลองจับดูค่ะ
โอ้แข็งป๊อกเลยพี่ มันกดไม่ลงเลย
นี่ก็นิ่มแล้วนะ
เออฮะ
นี่ยังแข็งอีกเหรอ
แข็งสิ
งั้นไม่มีเหรอ
แข็งไม่มีแล้ว
นี่ค่ะเนื้อนิ่มไม่มี
โอ้
อันนี้ก็
แข็งมาก
ลุกแล้ว
แต่จะไม่มีไม่ได้กัน
เอาลูกใหญ่ไปกินเถอะเนี่ยลูก
กินเลยเอาเลยที่กินได้
มันกินไม่ได้ไม่มีสุกกินพรุ่งนี้ได้
ไม่มีค่ะ ต้องพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นกรอบนอกนุ่มในถ้าพรุ่งนี้ยังไม่ทันก็เป็นมะรืนก็นิ่มลงมาหน่อยถ้าเดี๋ยวนี้วันนี้ไม่มี
เหรอ
ไม่มี
แล้วที่บอกว่าโลนั้น
ลูกไหน700กว่า แต่ลูกเนี่ยแค่700-800ลูกใหญ่หน่อยอ่ะ
ฮะ ไม่ที่มัน จะได้อะ
มาช้าไปหน่อย
รอขายไปหมดแล้วใช่ไหมตัวที่กินได้อะ
ใช่แล้ว กินนิ่มมากป่ะ
ก็ นิ่มไม่ถึงนิ่มขนาดเละก็นิ่มแบบ
สุกแล้วเนาะสุกกำลังกิน
ไอ้นั่น เออได้อยู่
เดี๋ยวห้าป่ะ
ลองดู
นี่แหละลูกนี้ได้ไหม
ดิ
ไม่ได้จ้ะ
ลูกนี้ไม่ได้เหรอ
เอ้ยต้องให้พ่อค้าเราไม่รู้หรอก ให้เขาพ่อค้าเคาะ
เดี๋ยว
มาถึงสวนเลยนะเนี่ย อันนี้สวนพ่อค้าเหรอ
ครับ
ไหนขอดูเนื้อหน่อยอันนี้มีส่วน
สุกหรือเปล่านะ
นะ เออใช่ไหม
นิ่มผูแข้งผู
ตำหนิไหมเนี่ย
นิ่มผูแข้งผู
ไม่นะมีตำหนิไหมเนี่ย
ไม่ถึงเหนือไม่เป็นไรพวกเนี้ย
เดี๋ยว
นิ่มผูเดียวแข้งผูหนึ่ง
ลองเจาะตัวนี้ดิ
แข็งภูหนึ่ง
เจาะดู
แข้งผูหนึ่ง
นิ่มภูหนึ่ง
มันไม่สมบูรณ์
เออ จะ
เออ
เจาะดูเนื้อได้ไหมล่ะ
มันไม่สมบูรณ์
มันไม่สมบูรณ์
อ๋อ อันนี้ได้แล้ว
ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองเจาะดูก่อน
ได้ใช่ไหม ลองดูครับ ที่จริงจะได้ลูกใหญ่ๆเลยนะ
เออซื้อลูกใหญ่ไปกินพรุ่งนี้ก็ดีนะไม่เอาอ่ะ ถูกกว่ากันเยอะ
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่
เอาไหมล่ะเอาก็ให้กรีดให้
เอาลูกหนึ่งก็แล้วกันอ่ะ ลองดูลองดูด้วยหน่อย
กรีดไอ้นี่ให้หน่อย
ไม่เจ้าดูลูกนั้นด้วยเจ้าด้วย
โอเค เดี๋ยวเจาะดูกันนะ
เออเจ้าดูก่อน
สุกหรอ
ทุเรียนจันทบุรีปลูกเป็นเลย โอ้นี่ได้
ได้ไหม
อันนี้เอานี่
กรอบนอกนุ่มในนะ
เออได้เอาเลยเอา
2 2
เท่าไหร่
106 108 120
396
เอา
เอาลูกใหญ่ไหม
ลูกใหญ่ลูกนึง
หนูไปดูที่ขนาด
มันกินได้ยันมะรืนนะ
เอาพรุ่งนี้เอาเป็นพรุ่งนี้เลย
ครับ เอาพรุ่งนี้เลยใช่ไหม ได้ได้
คือไม่เอามาลืนเดี๋ยวขี้เกียจรอ
นี่
ขอดูเนื้อได้ปะ
ได้
เออกรีดเลย
แต่มันก็ได้แค่เรื่องอะนะแต่มันก็ยังไม่สุกนะ
คือถ้ากรีดให้ผมยังไงเป็นรอนไว้เหรอ
มันก็ต้องกรีดเป็นรอนไว้
กรีดข้างๆได้พี่ต้องไปกรีดกลางเอง
กรีดข้าง
พรุ่งนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ไปถึงบ้านแล้วไม่สุกไม่เอานะ
สุกเนี่ยดูเสียงฟังเสียงถ้าดิบมันจะเป๊กๆไง
ลองดู โอ้นี่เท่าไหร่เนี่ย
669 679 828
828กับ
บวก396 1,220
1,200ถ้วน
ลดให้4 บาทกำไรน้อยจริงๆอันนี้เรียกแกฮะ
จัดไป จัดไปจัดไปจัดไป โอเค จัดไปครับ มาถึงสวนแล้วไม่อยากกลับมือเปล่า ฮะ
1,220
อะไรนะ
ว่าฉีกเอาได้เลยนะครับ
อ๋อโอเคได้ แต่
แต่พี่ก็กรีดกลางภู
คือต้องผมจะไปบ่มอะไรก่อนเพิ่มเลยไหม
ไม่ต้องนี่ก็จะสุกแล้วผมลองดูเนื้อให้ละ
อ๋อ
ลองจิ้มดู จิ้มลงกลางๆเนี่ย
เอาเดี๋ยวให
มาดูให้พี่ก่อน
้น้องเขาดูก่อน
ครับพี่
โอเค
โอเคผมไปกรีดกลางไง
ใช่
คุณกรีดกลางผมเลยก็ได้
ยืนยันแล้วนะ
ครับเนี่ยมันจะเป็นไตไม่ใช่มันจะไม่สุก
กรีดกลาง อ๋อ
ใช่ถ้าเรากรีดกลางไว้
โอเค เดี๋ยวผมไป
แต่นี้มันก็เริ่มสุกอะเริ่มนิ่ม
ถ้าจะกินอันนี้
อันนี้ได้เลยใช่ไหม
อันนั้นได้เลย
อันนี้กินได้เลยแต่อันนั้น
เอออันนี้ ใส่ถุงให้ผมหน่อยผมใส่รถ
ได้ครับ
กลัวกลิ่นมันออก โอเคครับ ตัวนี้เท่าไหร่นะ8 โลอ่ะ
7 โล 9
7 โล 9ลูกใหญ่มากเลยนะ
ใช่ป่ะ
669
โอ้7 โล 9 6 โล
เอ้ย6 โล 9
9ส่วนทุเรียน ขายเลย ก็จะไว้หลังรถนะ
ไม่หลัง ไม่หลังเลยไม่เป็นไรหรอก
ลูกนี้ไว้ข้างไหนอ่ะ
ฮะ
ลูกนี้ไว้ข้างไหน
หลังไว้หลัง
ยังไม่สุกมาก ไว้ข้างล่างได้อันเนี้ย
โอเคครับ
เดี๋ยวพูกทุ่งไปหน่อยเลยพูกได้อ่ะ
ครับ ครับโอ้ยหนักเหมือนกันนะ ได้ทุเรียนมาแล้วครับ
ครับท่านผู้ชมได้ทุเรียน จากสวนมาแล้ว2ลูกกิโลละ120 บาทจากราคาสวนตรงราคาขายปลีกแต่ถ้าไปซื้อในตลาดใหญ่ในช่วงนี้ก็ราคา200อัพขึ้นไป นะครับก็ ราคาอีกราคาหนึ่งนะครับนำคลิปดีสวนทุเรียนจันทบุรีล็อตแรกมาฝากท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ